เฮ้ยสวัสดีพบกับผม CraterM นะครับ ก็วันนี้จะดูแปลกตาไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาลองไกด์ให้สำหรับคนที่อยากลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ ว่าจะเริ่มเล่นยังไงเนาะ จะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ อย่างแรกเลย ผู้เล่นใหม่ทุกคนจะมีกิจกรรมไว้รองรับนะครับทำให้เริ่มเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ อย่างแรกก็คือ Summoner Academy เนาะ โดยเป็นการทำ quest ไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะแจก พวกผงวิเศษไว้สร้าง rune เนาะ หรือว่าจะเป็นคริสตัล ไว้ summon มอนหรือว่าทำ แลกเปลี่ยนใหม่ซื้อของต่างๆในเกมเนาะประมาณนั้น แล้วก็หิน mana ไว้อัพมอนนั่นเองเนาะ ที่สำคัญก็คือจะมีแจกอาเทมีนทุกวันนะครับ ทั้งหมด 5 วันเนาะ ต่อมาเป็นเช็คอินผู้เล่นใหม่นะครับ จะแจกม้วนคัมภีร์ทั้งหมด 200 ม้วนนะครับ ทั้งหมด 20 วันเนาะประมาณนั้น เท่านั้นยังไม่พอยังมี level up monster เนาะก็คือถ้าเรายิ่งอัพเลเวลมอนมากขึ้นนะ เราก็จะได้ ทรัพยากรตามนี้เลยเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเราผ่านด่านในโหมดจะเรียกว่าโหมดเนื้อเรื่องเหรอ ก็ได้เนาะ เราก็จะได้เพชรมากขึ้นเนาะประมาณนั้น คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีศูนย์ฝึกให้เนาะ โดยจะเป็นการไกด์เราไปทำ กิจกรรมในเกมเนาะเพื่อจะได้หิน mana หรือว่าเป็น ผง วิเศษไว้สร้าง rune กับอัพทีมนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าใครสร้าง ID ใหม่อย่าลืมมารับ เพชรกับ คัมภีร์เวทมนต์ไว้ summon มอนด้วยนะครับ มันจะอยู่ในกล่องข้อความเนาะทั้งนี้ก็อย่าลืมกันละกัน ประมาณนั้น พูดถึงกิจกรรมไปคร่าวๆแล้วเรามาดูทีมกันดีกว่า ทีมที่ผมอยากจะแนะนำหรือตัวละครที่ผมอยากจะให้ลองรีหาดูนะ ว่าควรจะเป็นตัวไหนเนาะ นี่เลยครับ ตัวแรกคือเชซอน เอ้ยซอน ไม่ใช่เชซอน คนละตัว ซอนนะครับผมทำไมผมอยากให้ เลือกซอนมาก่อนหรือว่าหาซอนมาใช้ก่อน เพราะว่า skill ของซอนสามารถ buff ดาบให้ตัวเองได้นะครับ skill แสงสุริยา เมื่อ ครบ กำหนดเวลาไล่หรือก็คือ 9 วินาทีเนาะจะเสกเพิ่ม Attack 2 ให้ตัวเองนะครับทำให้ซอนสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากนะ ประมาณนั้น แล้วตัวถัดมาที่ผมอยากให้หาก็คือโจรสลัดนะครับผมกันเลออนเนาะเพราะว่าสามารถเพิ่ม Attack 2 กับลด Def 2 ประมาณนั้น แต่โจรสลัดจะหาได้ไม่ยากเนาะเพราะว่า โจรสลัดเราสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เนาะนี่ summon ครบ 20 ครั้ง ตรงนี้จะเป็นการ์ดเลือกระดับฮีโร่เนาะเราเลือกโจรสลัดจากตรงนี้ก็ได้เนาะประมาณนั้น คร่าวๆก็ประมาณ 2 ตัวนี่แหละครับ หรือถ้าใครไม่อยากเล่น 2 ตัวนี้และอยากเล่นตัวอื่นแล้วคิด combo ไม่ออก เราก็สามารถไปดูใน แนะนำทีม combo ได้นะครับ เราก็จัดตามเขาได้เหมือนกันเนาะเล่นได้เหมือนกันประมาณนั้น เท่านั้นยังไม่พอครับ ที่ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างก็คือ เราลองมา ดูก่อนว่าที่แรงเท่าไหร่เขาแจกตัวอะไรเนาะเราจะได้ไม่ เลือกตัวซ้ำเนาะประมาณนั้น ที่สำคัญครับเกมนี้ไม่มีให้เลือกตัวตอนต้นเกมเนาะดังนั้นแล้วต้องสุ่มเอาครับใครดวงดีก็ได้ไปต่อเนาะใครดวงไม่ดีก็รีต่อไปครับ ประมาณนั้นเอาลองไป summon ดู โอ้โหอย่างนี้คือดวงไม่ดีครับ <laughs> ขาวจั๊วรีไปเลยเนาะ ก็ตอนแรกสร้าง ID มานะครับสร้างเป็นเกสก่อนก็ได้เนาะแล้วค่อยมาเชื่อมเอาทีหลัง เดี๋ยวเราไปกดต่ออีกสักรอบปุ๊บทองไหม เฮ้ยทอง มันจะสังเกตได้ค่อนข้างง่ายเนาะว่าเราจะได้ตัวระดับตำนานไหมถ้ามันขึ้นสีทองก็คือได้ตัวระดับตำนานเนาะมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร มูชูนะครับผม จะอ้าวชีล่าอ๋อมูชูตัวม่วงใช่ได้ชีล่านะครับชีล่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างยากเนาะ ดังนั้นแล้วอย่าให้ข้ามไปก่อน เอาไปต่อครับ หิน skill ปั๊บโอ้โห ขาวจั๊ว บอลน้ำครับผม โอเคก็ประมาณนี้เนาะเมื่อเราได้ตัวละครที่ต้องการแล้วก็มาจัดทีมกันนะครับ ถ้าใคร เลือกซอนมาหรือว่าหาซอนได้แบบผมเนาะแล้วก็จะได้การเลออนมาด้วย ในตัวเลือกของระดับฮีโร่เนาะ เราก็จะจัดทีมได้ประมาณนี้เลย โดยเราไม่ต้องเน้นตัวอื่นมากครับอาร์เทมีนนี่เราจะได้ จากกิจกรรมที่แจกอยู่แล้วเนาะทำให้เรามีอาร์เทมีนใช้ ตัวอื่นก็ไม่ต้องเน้นมากครับ ไต่ rank ไปก่อนเนาะเพราะว่ายิ่งไต่ rank สูงเราก็จะได้ทรัพยากรที่มากขึ้นเนาะ แล้วถ้าใครไต่ rank ไม่ไหวแล้วก็ให้มาลง ในโหมด ยึดครองนะครับผมค่อยๆไต่ไปเนาะเพราะว่า ถ้าชนะหนึ่งรอบก็จะได้ของรางวัลตามนี้เหมือนกันเนาะประมาณนั้น อีกทั้งยังไม่พอครับผมยังมีกิจกรรมปกติที่ ให้เราได้เล่น เรื่อยๆเนาะอย่างเช่นกิจกรรมทอยลูกเต๋าเนาะ โดยมันจะเวียนกับกิจกรรม summon คัดสรรหรอไม่ใช่อีกอันนึงอะ <laughs> จำชื่อกิจกรรมไม่ได้ละ <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะ summon เราจะสามารถเลือกมอนได้เมื่อเรา summon ครบ375ใบเนาะ โดย375ใบนี่ไม่ยากนะครับผมเพราะว่ามันจะรวมกับ การ summon แบบนี้เนาะ summon เกียรติยศ ประมาณนั้น โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูก่อนเลยเนาะ ว่าทีมนี้จะเล่นประมาณไหนเนาะ โดยผมไม่ได้สนใจตัวอื่นมากครับแค่เน้นโจรสลัดกับซอนเท่านั้นแล้วก็หาตัวอะไรก็ได้ที่เป็น skill หมู่มาอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าซอนเป็นตัวที่ทำ damage หมู่ ดังนั้นแล้วเราอยากได้อีกตัวหนึ่งที่มาทำ damage หมู่เนาะ จะใส่เป็นทราโบก็ได้แต่ถ้าใครมีเซทาเลียสก็จะดีนะเพราะว่าเซทาเลียส มีโอกาสเสกมือลอยใส่ฝั่งและก็ยังมี passive ที่ ชนะทุกธาตุเนาะทำให้ damage ของเซทาเลียสค่อนข้างรุนแรงนะครับ ไปครับลองดูก่อน โดยที่ rank น้อยๆส่วนมากจะเจอกับ bot ซะส่วนใหญ่เนาะ ก็ไม่ต้องกลัวครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนาะหาจังหวะที่เราชอบหรือว่า เทคนิคที่เราถนัดเนาะ ประมาณนั้น โอเค มาจะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ ถึงอีกฝั่งจะมีหินทองเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าที่เราเจอไม่น่าจะเป็นคนเนาะน่าจะเป็นบอท <laughs> แล้วบอทจะออก skill ค่อนข้างช้านะครับเหมือนเขาจะให้เราคิดก่อนจังหวะนี้เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับเรารอไปก่อนและจังหวะนี้เขา buff มาจังหวะนี้เราก็ล้างไปก่อนครับ อาร์เทมีมีความสามารถในการล้าง buff ของอีกฝั่งเนาะยิ่งอีกฝั่งมี buff ที่เยอะจะทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงเนาะแล้วจังหวะนี้เขา เทรนศาสตร์ดูมเดย์มาติด stun ไหมติด stun ไปตัวนึงครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะจังหวะนี้เรากางซอนไว้ครับ แสงสุริยาจะสังเกตได้ว่าซอนจะไม่ได้ออก skill ทันทีนะครับแล้วจังหวะนี้คามิล่า skill มาเพิ่มอัตรา critical ให้เราแล้วพอ skill ของซอนเกินครึ่งหลอดแล้วเราก็ใช้โจรสลัดเลยครับลด def อีกฝั่งเนาะแล้วก็เพิ่มดาบให้เรา2และจังหวะนี้เขาสาดสะท้อนใส่แชนนอนแล้วซอนกระทุ้งลงไปเห็น damage ที่ซอนทำได้ไหมครับและจังหวะนี้แม็กซิมิเลียนสาดไปเรียบร้อยครับผมเพราะแม็กซิมิเลียนมีดาบ2เนาะเลขฝั่งมีลดเกาะด้วยจังหวะนี้เราติดแช่แข็งไปยังไงฮิวไปก่อนเนาะ ค่อยๆ buff ไปครับไม่ต้องรีบ buff ปีไปแล้วหมากัดอาร์ทิมีนมาอาร์ทิมีนตายไปแล้วครับ โอเครอไปก่อนเนาะ รอไป รอซอนเราพอกดผิดครับ <laughs> แต่ก็โอเคนะทำให้ แวมไฟใช้ skill ไม่ได้เนาะแล้วเราก็ไล่ซอนไปอีกรอบครับแล้วพอซอนเราใกล้จะออกเราก็ buff ดาบไปเนาะ ประมาณนั้นเลย buff ดาบเอ้ยโดนล้าง buff มาจังหวะนี้ล้างติดไหมเรียบร้อยครับซอนโดนล้าง buff <laughs> จังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ กดพลาดไปนิดนึงครับ แต่ทีมนี้ยังมีข้อเสียนะครับหมายถึงว่าทีมของเรานะ ข้อเสียของมันก็คือเราไม่มีตัวล้างสถานะเนาะ ครั้งนี้เราต้องรีบหาตัวล้างสถานะให้ได้นะ แต่ถ้าเราสามารถกัดฟันได้จนเราไต่ไปถึง ถ้วยเราครบ 400 เนาะเราจะได้เอเลนอร์มาแล้วเราค่อยเอาเอเลนอร์มาใส่ทีมนะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ พวกอาณาเขตหรือสมาพันธ์พวกนี้ เราไปหาเข้าสมาพันธ์ไว้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าสมาพันธ์ปุ๊บ เราก็จะมา ขอแลกเปลี่ยนการ์ดตรงนี้ได้เนาะ เราอยากได้การ์ดอะไรก็มาขอเขาไว้นะครับประมาณนั้นหรืออาจจะมาซื้อของในร้านค้าสมาพันธ์ก็ได้เนาะ ส่วน rune ผม อยากให้ยังไม่ต้องไปโฟกัสมันเนาะผ่านไปก่อนนะ รอสักเวล เนี่ย rune สำคัญจริงๆอยู่ที่เวล7ครับ rune แม่นยำกับ rune ทนทานเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ แรกๆมาเรามีตัวอะไรเราอัพไปก่อนเลยครับไม่ต้องสนใจเนาะเพราะว่าค่าอัพมันไม่แพงนะครับเห็นไหมครับขึ้นมา1เลเวล750เนาะ แล้วเราจะได้ไอ เม็ดทองทองเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ มีชื่อไหม ไม่มี มีไหม อันเนี้ย เหรียญตาอัปเกรดเนาะไอเหรียญตาอัปเกรดนี่เราก็สามารถมาอัพเอฟเฟกต์สถานะให้ ทั้ง ID เราได้เนาะโดยผมอยากให้เน้นไปที่พลังโจมตีก่อนนะครับผม อย่างที่บอกไปทำไมผมถึงไม่เลือกเฟยหรือ ตัวอื่นที่มีโจมตีเมิน def เนาะเพราะว่าในการเริ่มเกมมาพลังป้องกันของแต่ละตัวจะไม่ค่อยต่างกันมากเนาะ อย่างเช่นอาร์เทมีนเป็นสายป้องกันเนาะพลังป้องกัน206แต่มาดูเซทาเลียนที่เป็น พลังสายโจมตีนะครับพลังป้องกัน152แทบไม่ต่างกันเลยครับ ดังนั้นแล้วเน้นเป็นพลังโจมตีศาสตร์อีกฝั่งซะดีกว่าเนาะ <coughs> หรือถ้าใครไม่อยากรีหาซอนจริงๆก็ เล่นไปเถอะครับไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวมันก็มาเนาะประมาณนั้นชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นเลยครับไม่เป็นไร หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงก็คือเบสเนาะ เพราะว่าเบสจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage 2ครั้งเนาะและรุนแรงมาก ถ้าใครได้แล้วก็ลองเล่นดูเนาะ แม็กซิมิเลียนก็ได้นะ แต่ถ้าแม็กซิมิเลียนอยากให้มีหินม่วงเนาะจะทำ damage ได้แรงกว่า ประมาณนั้น อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีมที่ผมแนะนำในตอนเนี้ยจะแพ้ทางตัวละครที่มีฮิวเนาะ ดังนั้นแล้วนะครับผม เราต้อง มี ตัวห้ามฮิวอย่างเช่นนี่เลย ดีแอดไว้เสกห้ามฮิวใส่อีกฝั่งเนาะ หรือไม่ก็เป็นคาถาสเนจี้เนาะ เอาไว้ลด เอาไว้ไม่ให้อีกฝั่งฮิวได้นะครับนี่เลย คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพกลับไปที่ ID หลักกันหน่อยแล้วกัน โอเคครับก็น่าจะภายในอาทิตย์นี้แหละที่จะมีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกไปน่าจะเป็นตัวธาตุน้ำเนาะ ไปครับทีเผลอหมันไส้ หมั่นไส้มานานแล้วยังไงโอ้โหอย่างเค็ม คิมิล่ามา พอครับพอ กดเล่นๆเฉยๆไม่ได้จริงจังอะไร คือไม่ใช่อะไรหรอกครับอยากได้หิน skill แม็กซิมิเลียนอย่างน้อยๆหินม่วงก็ยังดีอ่ะ คือไม่งั้นแบบแม็กซิมิเลียนผมมัน damage เบามาก อยากจะลั่นจังเลย โอเคครับ ก่อนจากกันก็มี map มันมาฝากแล้วกันเนาะไปดูกันเนาะ โอเคครับ อีกฝั่งก็มีแชนนอนนกโคโนมิยะเบอร์นาร์ด มิเลเน่นะครับโจ๊ก เมแกนเฟยแล้วก็ คามิล่านะครับผมจะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ โอเคเริ่มมาจังหวะนี้เขา buff แชนนอนไปก่อนนะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเนาะรอจังหวะไปก่อน ค่อยๆรอไปรอไป ยังเขา buff เมแกนมาเพื่อจะได้ดาบ3แล้วเขาน่าจะปาโจ๊กมาต่อครับจังหวะนี้ยังไงผมยังไม่ทำอะไรแล้วเขาสาดเฟยมาจังหวะนี้ผมเอาเอเลนอร์ฮิลเพิ่มต้านทาน critical แต่ติดบล็อก buff ของเมแกนไปครับทำให้ไม่ได้ buff และจังหวะนี้ ยังไงครับผม เขารีเฟยขึ้นมือแล้วเขาสาดเฟยมาอีกรอบและจังหวะนี้ผมฮาวาดัมสาดไปแต่ว่าเลเน่ผมใกล้แตกแล้วเลเน่ผมไม่โดน damage ครับทำให้เลเน่รอดแต่ว่าฮาวาดัมไม่รอดครับผมและจังหวะนี้กด เลเน่ไปแล้วเขาเบอร์นาร์ด buff ปีกขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ยังรออยู่ ยังไงต่อเขา buff มาต่อผม กดโจรสลัดใบไปลด def ไปต้องสวนแล้วจังหวะนี้ ยังรออยู่ กดเชซอนฮิลเลเน่ขึ้นมาเพื่อลดค่า mana เลเน่แล้วกดเลเน่ต่อแล้วเขา buff เมแกนเพื่อดาบ3ครับเขาจะ damage สวนมาเราก็จะสวนไปจังหวะนี้แล้วยังไงต่อแม็กซิมิเลียนกระโดดฟันไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับแชนนอนเขาตายไปแล้วแล้วเขาใช้มิเคเน่ล้าง buff แล้วผมกระโดดฟันใส่เมแกนแต่เมแกนไม่แตกเนาะทำให้เมแกนรอดชีวิตมาได้แล้วจังหวะนี้กดทาราดิไปแล้วโจ๊กปามายังไงต่อเรียบร้อยครับเลเน่แตก เลเน่แตกไปแล้วยังไงต่อ2ตัวหน้าใกล้ร่วงแล้วจังหวะนี้เฟยศาสตร์มาไม่รอดแน่นอนเนาะแล้วผมกดจรสัตว์สวนไปทำให้เขาติดใบแล้วเขาเอาโคโนมิยะรีเฟยขึ้นมือ ยังอยู่เหลือแต่แถวหลังแล้วผมยังไงต่อใกล้แล้วใกล้แล้ว โคโนมิยะตายครับฮิวเนาะเพราะว่าใส่หินม่วงมาแล้วเฟยศาสตร์มาจังหวะนี้ผมกด เรียบร้อยผมเลเน่เอ้ยไม่ใช่เลเน่เลดดอกผมร่วงไปแล้วและกดโฮกสวนไปเขา buff ปีกมายังไงผมเหลือ3ตัวแต่เขาเหลือ6ตัว จังดาบ3ของแม็กซิมิเลียมกระโดดฟันไปและเขา damage เอ้ย DY Protection มาครับ เพื่อป้องกัน damage ของแม็กซิมิเลียน ยังอยู่เขากดเลเน่มาเขากดเลเน่มาผมกดเชซอน buff ไป ยังไงฮิวเลือดขึ้นมาแม็กซิมิเลียน damage ดาบ3ฟันไปปั๊บปั๊บปั๊บ เขากด เมแกน buff สวนมาครับ เพื่อดาบ2เขาจะทำยังไงต่อผมทาราดีสฟื้นฟูเลือดไปก่อน ค่อยๆยื้อไป ค่อยๆ ยังไง ยังไง ยังถึกอยู่ ดาบ3หายไปแล้ว ของผม ดาบ3เขาหายไปแล้วเขาสาดเฟยมาแต่เฟยมีลด damage 1และผมใช้ damage ฮันเวอร์ แต่ว่าติดบล็อก buff ของเมแกนครับผมหนักแล้วอาการหนักแล้วจังหวะนี้ ยังไงต่อแม็กซิมิเลียนกระโดดฟันแล้วเขาสลับเลือดไป ยังไง ยังไง โอ้โหแม็กซิมิเลียนเลือดเกือบหมด แต่ว่าแม็กซิมิเลียน <laughs> ยังอยู่ เจสันฮิวขึ้นมาโจ๊กมายังไง โจ๊กมาโจ๊กมีลด damage 1ครับทำให้แม็กซิมิเลียนไม่ตายเนาะและแม็กซิมิเลียนได้รับ buff ดาบ1แล้วกด Mana Frenzy ไปแม็กซิมิเลียนกระโดดฟัน แม็กซิมิเลียนกระโดดฟันเรียบร้อยครับผม เหลือแค่เมแกนตัวเดียวเนาะ และแม็กซิมิเลียนก็ปิดไปครับจังหวะนี้ จะเห็นได้ว่าแม็กซิมิเลียน MVP ไปเลยครับเกมนี้ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย